สวัสดีครับยินดีต้อนรับนะครับเข้าสู่ช่องพังโมเบลนะครับสวัสดีนี่ถ้าพี่จอยพี่เอามาท่าจอยหันมาทางพี่ไหมจอย สวัสดีครับยินดีต้อนรับนะครับเข้าสู่ช่องพังโมเบล นะครับสวัสดีทุกคนทุกท่านนะครับที่รับชมบ้านช่องโมเบลวันนี้มาเที่ยวนะครับแม่แม่พักอยู่ใกล้นะครับบ้าน ผานะครับบ้านผาเบียด อำเภอ คอนสารจังหวัดชัยภูมินั่นนี่แม่แม่เคยมาเที่ยวกันบ้างไหมนะครับนี่แม่แม่ เที่ยวนะครับไร่สู ตอนนี้ข้าวโพดนะครับแม่แม่ทำข้าวโพดสวยมากๆเลยนะครับบรรยากาศ แล้วก็มี โอ้ยที่ ขายของ ขายน้ำนะแม่แม่โอ้ยเที่ยววันนี้ บรรยากาศนะสดชื่นแต่ว่าเป็นหน้าฝนนี่คือเขาจะสวยมากๆเลยอันนี้ก็เป็นที่ท่องเที่ยวนะครับแม่แม่รถพาเที่ยว พาล่องเที่ยวนะครับ บรรยากาศ โอ้ยบรรยากาศสวยมากข้าวโพดก็สวย นะครับข้าวโพด นู้นบรรยากาศนะแม่แม่ เที่ยวลำธาร โอ้ยสวยมาก บรรยากาศ รถไถรถไถ แล้วก็ทางนี้ก็เป็นสายน้ำเดี๋ยวจะพาแม่แม่ไปดู สายน้ำรับชมอุ้ยจอย รับชมอุ้ย บรรยากาศ น้ำก็ไหลดีนะครับน้ำ ต้นตาลเนาะเคยว่าต้นตาลหรือต้นหมากต้นหมากนั่นต้นหมากแม่แม่ อุ้ย เห็นตามวนวิวดีครับแม่แม่มาเที่ยวเด้อนี่ผู้ใดผ่านไปผ่านมามาออนทัวร์อยู่ใกล้ๆมาเที่ยว มาเที่ยวบ้าน บ้านผาเบียดบ้านผาเบียดนะครับ แต่ในวันนี้มากับพี่จอยสองคน บรรยากาศ เที่ยวมากับรถคู่ใจ
ปลูกขายเองหรือว่า มีคนมารับซื้อ
มันมันเป็นกระโพดเลี้ยงสัตว์ด้วยน่ะ
อ๋อ
แต่ก่อน
อ๋อตัด ตัดที่บ่กินฝักติ
ก่อนก่อนโควิดเนี่ย
อืม
ก็เป็นกระโพดต้มมันน่ะ
อืมอืม
พอโควิดเข้ามาปุ๊บมันที่ขายเนี่ยเพราะว่าบ้านนอกดาวน์บ่ให้มีแต่โควิดเขาก็ย่านเขาบ่ซื้อ
อืมอืมอืม
ก็เลยมาปลูกข้าวโพดแบบนี้ข้าวโพดเลี้ยงสัตว์อันนี้ก็ได้ปลูกยาวเลย มันต้องใส่ค้นเฮ็ดบัดน่ะ ต้องตัดตัดตั้งตีหนึ่งตีสอง มาต้มน้ำน้ำเว้น เขามารับนี่คือพวกขอนแก่นที่ว่าไอ้อยู่
ดื่มน้ำโกโก้
รับ ข้าวโพดตัด
แซ่บๆนะครับ
ตัด
เดี๋ยวสำหรับคลิปนี้รายนี้ก็จะขอจบ
ต้มพะแนง ต้มพะแนง
นะไว้เพียงเท่านี้นะแม่แม่ถ่ายวิวให้แม่แม่ดูนะครับแม่แม่
ต้มพะแนงมือนั่นครับจนนั่นน่ะมันปลูก
เที่ยวทุ่ง
ปลูกนั่นน่ะ
ต้นหมากนะครับแม่แม่ บรรยากาศสวย โอ้ยบรรยากาศ น่าถ่ายรูปถ่ายอะไรนะครับแม่แม่บรรยากาศโอ้บรรยากาศดีมากๆเลย สวยมากๆนะครับ ใครที่ผ่านไปผ่านมาแวะเที่ยวได้เด้อนี่ น้ำเป็นคลองเล็กๆนะครับแม่แม่ปลูกข้าวโพดอุ้ยสวยมากๆเลย มีรถพาเที่ยวด้วย